สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่วันนี้ก็จะมาทำหมูกระทะกินนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้วเนาะ <laughs> ไม่ได้กินมานาน <laughs> บ่นว่าอยากกินหมูกระทะนะคะ ก็เลยพ่อจากอุดรนะคะ พ่อยูริดพิมพ์นะคะ จากอุดรธานีนะคะ ก็ได้ส่งเงินมาเนาะ ได้ส่งเงินมาพันห้านะคะ ให้ทำหมูกระทะกินนะคะ <laughs> นี่วันนี้ก็น้องฟองก็ไปได้ไปในเมืองแล้วเนาะ เข้าไปในเมืองวันนี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อเนื้อซื้อผักนะคะ ผักไม่มีอยู่เนาะ แล้วก็ไปซื้อเนื้อกับพริกอะไรมานะคะ นี่ซื้อหลายอย่างอยู่ค่ะ อืม ให้เครื่องมือ <laughs> เครื่องหั่นเนื้อเราสวย <laughs> วันนี้หั่นด้วยมือนะคะ
โอ้ย
แต่ว่านี่หั่นแบบบางมากนะคะ
มันต้องวางพอวางใส่ก็สุกเลยใช่ไหม
ขาดกินเนื้อมานาน
ขาดหมูมานาน
อันนี้ก็จะได้กินหมูกระทะแล้วนะคะ
กินหมูกระทะแล้วก็ต้องอีกหน่อยก็ต้อง
อีกหน่อยก็ต้อง
ลด
<laughs> ไม่
ลด เกี่ยวข้าว
ลงนา ลงนาเกี่ยวข้าว ตามเคยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มความอ้วนไว้ก่อนนะคะ เติมกำลังไว้ก่อนค่ะ เนื้ออยู่ แล้วก็จะทำน้ำจิ้มสามรสนะคะ น้ำจิ้มสามรส อือหือ เดี๋ยวก็จะไป
สามช้อน
เก็บผัก ที่สวนก่อนนะคะ เก็บผักกาด ผักบุ้งเนาะ มีผักอะไรบ้างนะคะ ก็จะไปเก็บผัก แล้วก็มากินกันนะคะ ปลูกเอง ทำเอง นี่ น้ำจิ้ม จะทำน้ำจิ้มสามรสนะคะ นี่ก็ ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวค่อยทำค่ะ นี่เต็มลูกชิ้นไส้กรอกอะไรมาเยอะอยู่ มืดหน่อยนะคะ ว่าจะกินตอนเย็น แต่ไม่มีไฟนะคะ กินตอน กินตอนค่ำ ไม่มีไฟจะกินตอนเย็นนี่แหละค่ะ ก็เต็มโตหั่น เนื้อแล้วก็ทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ นี่ตอนนี้ก็จะไปเก็บผักนะคะ ไปเก็บผักที่สวนเลย <laughs> อะไร อาจจะไปกับแม่ แล้วก็พองจะไปกับแม่ไปปลูกผัก ปลูกกระเจี๊ยบนะคะ ปลูกกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
ในตลอ โอ้สุกเลย สุกปวีโฮโอไว้เนาเนี่ย ว่าตลอ ทับทิมทับทิมที่บ้าน ไม่ค่อยปอด ข้างในมันยังลำอยู่เลยดู เอาฝักเอาวง ก็ตามไปเลย จากบ้านมาแล้วนะคะใกล้จะถึงสวนละ ใกล้กันนิดเดียวเนาะ ใกล้นิดเดียว ถึงสวนแล้วค่ะ ดูโวเลยนะคะ นี่ถึงสวนแล้ว นี่นะคะถึงในสวนแล้วก็จะเก็บผักกาดนะคะเก็บผักกาดขาวค่ะทุกคน เก็บผักกาดขาว มาค่ะเก็บผักเก็บผัก ผัก นี่ตอนนี้น้องฟองก็เก็บผักเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็แล้วก็กลับไปบ้านเราไปตั้งหม้อกันเลยค่ะ เราไปล้างผักแล้วตั้งหม้อกันเลย นี่นะคะ เก็บเสร็จแล้วค่ะ มีทั้งผักป้อม ผักผักป้อม <laughs> ลืมไปผักชีนะคะ ผักชีแล้วก็ผักบุ้งนะคะ ผักกาดค่ะ มีสามอย่างเองนะคะ ผักเราก็มีสามอย่างเองค่ะวันนี้ เรากลับไปที่บ้านกันเลยค่ะ นี่ตอนนี้ก็ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีผักกาดผักบุ้งนะคะ มีเห็ดเข็มทอง แล้วก็ลูกชิ้นเนาะไส้กรอกลูกชิ้น เนื้อนะคะ น้ำจิ้ม จิ้มสุกี้ค่ะ จิ้มก็ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนทำสองอย่างเลยค่ะ น้ำจิ้มอันนี้ใส่โทนเน่ากับ นี่น้ำจิ้มสามรสนะคะ นี่คือ สูตรพี่เคอเนี่ย ใส่ถั่วเน่า <laughs> ใส่ถั่วเน่านะคะ สองอย่างค่ะ ชอบชอบอย่างไหนก็กินอย่างนั้นนะคะ ชอบเหนียวไหนก็กินเหนียวนั้นนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็รอน้องน้องคำพองกลับมาก่อนนะคะ แล้วก็รอแม่เขากลับมาก่อนค่อยกินพร้อมกันค่ะ จะมืดแล้วเนาะไฟฟ้าก็ไม่มีอีกด้วย น่าจะ ไม่เห็นคน <laughs> น่าจะไม่เห็นคนวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อนะคะ ขอบคุณคุณพ่อจากอุดรธานีมากๆนะคะ ขอบคุณพ่อยูรินาพิมพ์นะคะ ที่ส่งเงินมาให้กินหมูกระทะนะคะ ส่งเงินมาเลี้ยงหมูกระทะ ครอบครัวนะคะ แล้วก็ขาดเหลืออะไรพ่อก็ช่วยเหลือมาตลอดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพ่อมากๆนะคะ ขอบคุณพ่อมากๆค่ะ ที่คอยสนับสนุนน้องพองนะคะ เดี๋ยวก็ รอน้องคำพองกลับมาอาบน้ำอะไรเสร็จก่อนนะคะ ค่อยกินค่ะ ตามไปด้วยนี่ นี่ก็กินตอนค่ำนะคะ ไม่มีไฟฟ้าวันนี้ <laughs> ถือไฟอีกแล้ว
เสาไฟฟ้าค่ะ
โซ่ไฟฟ้ากัน นี่ ก็กำลังจะกินนะคะ ยังไม่ได้กินค่ะ เตรียมโตกันอยู่นะคะ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
มามากินด้วยกันค่ะ <laughs> หอยอันนี้ก็ เอา เอาจับ ยุบกันมา
ครึ่งกะมานี่มานี่พี่หอยในมาหอยตีนเนี่ย หอยตั้งนี้เนี่ยมาเนี่ย
นี่นี่
เนี่ย
ผมตัดดีอ่ะ กลาง กลางเสีย ก็ให้แบบ
ได้
ไหนวะ
ได้ กินอ่ะ
ทำมาจนก็ขึ้น
เออ
มืดมืด
โอ้โอ้ให้กับทางเข้า
โอ้
มันอ่ะ ซื้อสัตว์เลี้ยงที่เยอะเนาะ
อืม แค่อีกกันเนี่ย ไฟก็เก่าอยู่
โอ้ใครก็
ไฟอันหน่วยนั่นกันนะมันนี่นี่หน่วยเนี่ยมันซื้อกับมันเนี่ยไฟของหมว
ไว้ละ เก็บขวดเดียวมันนั่นเนาะ มันเหอเนาะ นี่เก็บต้นกอกกระจำโอนเนี่ย ได้ไหมนี่ก็
มืดมืดหน่อย มาที่นั่นน่ะ เอาลงคันนั้นเสามันดีนะให้
จ้ะ
เออทำตามดีนะครับ เดี๋ยวเทินตา
เขาลางเนาะ ลางเอาแม่
เออ
กินทั้งวันเนี่ยกูเขามาพายแล้วใช่ไหม
เออ
ไปไปไปได้ประมาณมือเตียงเนี่ย
กินเดียวคนเดียวนะแต่ว่า
nó có mưa đấy à
ไปไปมา
อืม
Tùy thế mà ông khâu ạ.
มา
มาเนาะ มาเพราะคำมัน ที่น้องกันที่นั่นก็เป็นคนที่พอดีมีการประกาศมาเจอกันผมนอนเนี่ย
Nó bùng nó nát
ผมเออ
นี่เนาะ
เราซื้อหมูตุนหรือจำต้องกันว่า ไปก็ไปทำอะไรทำอะไร
มันดันมาแข่งได้อยู่หรอ มันไปกินนะเราจะมาแข่งได้อยู่หรอ
คนงานกินกินแต่มันไม่เยอะมีกับสักหนึ่งสองอย่าง เรามาแข่งเนี่ยอันเตรียมทำไปกินอะไรที่เลยกันมาโอเคกัน
คือไปกินไหนก็เสียงไหนมา
อืม
แต่เพื่อนมัน
โอเคเยอะเลย
โอเคเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยอะไร วิทย์ไว้กัน อืมมันยังตีขายออกกันเลย
ไป
ไม่ทราบว่านะเออผมเสียงไหนเป็นไม้ไว้นะ
ใช่เรา
เออเนี่ยก็เสิร์งเราให้ตังค์เสิร์งที่ไหนเนี่ย
สี่สามร้อย สามสิบ
ไปนะคุณปากอะไรผมเนี่ยอารมณ์สองวันลำบากเลยสองถูกกัน กินกุ้งนั่งอีกตัวอยู่นั่นแหละ
เลยนั้นต้องต้องต้องไหนเนาะ
อืม
น่าตัวน้ำอยู่กับใครเนี่ยเนาะ
อืมอยากตายอยากตาย พ่อแม่คิดถึงแม่หนูคิดถึงพ่อพ่อเพิ่งจากไปเองแม่ไม่เห็นกันเหรอไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอมารับหนูไปด้วยหนูอยากตายหนูอยากตาย
อืม
ไอ้อือ
อืม
ใช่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  นะคะผมไป
ลงมาอืม เออมันไม่ไว้นะ
ที่อยู่มีเยอะแยะอีกเลยอยู่ที่ไหนก็ได้
เขาก็สู้หรอก
ไม่มากเนี่ยอีกล่างนะ
ยังมืดอยู่อะ
ไม่สู้ซ่าเลย
นี่ไฟก็ไม่ค่อยแรง
มันไม่แรงเลยแหละ
อิ่มกันหมดละ
มันไม่สู้ซี่สู้ซ่าเลย
หายไป หายไปทีละคนสองคนแล้วตอนนี้ ยังเหลือสามคน
ว่าเจ้าสองก็
ไฟ ดูสิ ขนาดนี้ยังไม่แรงเลยมืดอยู่เลยค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด ไฟสั้นหน่อยมันเป๋
สามเลยยังกลางเปิดเลยเนาะ
อืม
ให้
ไม่สู้ซ่าเลย
ตั้งใส่เรียกเฮ้ยหนึ่งเนาะ
นี่ ออกไฟต่อ
อืมเป็นตุ้ยก็แสดงอันเดียวไอ้เนาะ
เอาเปิดไฟลง
ตอนนี้
อืม
คลิปนี้ก็จะพักร้านไปแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ร้อนโอหนาวตึ๊ดตึ๊ด
นะ